แท็กซี่คันนี้รับบริการล้างแค้นให้ผู้โดยสาร ล้างบางอาชญากรเหนือกฎหมาย Taxi Driver แท็กซี่ทวงแค้นปี1จากเว็บตูนเรื่อง The Deluxe Taxi สู่ซีรีส์เกาหลีที่ทุบสถิติเรตติ้งสูงสุดระดับท็อป 3 ของปี 2021 Taxi Driver คือซีรีส์ที่สร้างปรากฏการณ์มากมายทันทีที่ออกฉาย และกวาดกระแสความนิยมจนมีการสร้างซีซั่น 2 พร้อมทุบสถิติเรตติ้งของซีซั่นแรกแบบราบคาบ Taxi Driver เป็นซีรีส์พล็อตสุดเข้มจัดเต็มทุก EP เล่าถึง kimdogi ชายที่เบื้องหน้าเป็นเพียงคนขับรถแท็กซี่ แต่เบื้องลึกเขาและทีมคือผู้ทวงแค้นคืนความยุติธรรมให้กับสังคม เมื่อใดที่มีเหยื่อของความอยุติธรรม แท็กซี่คันนี้จะขับออกไปมอบความหวังให้กับเหยื่อ คืนความถูกต้องให้กับสังคมโค่นเหล่าอาชญากรที่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย Taxi Driver นำทีมทวงแค้นหลังพวงมาลัยโดยอีแจฮุน พระเอกเบอร์ท็อปของเกาหลี จากซีรีส์เรตติ้งสูงอย่าง Signal และ Tomorrow With You ในบท kimdogi คนขับแท็กซี่ทวงแค้นมาเท ประกบอีสมจากคิวบกซุน ในบทคังฮานาอัยการสาวที่กำลังสืบเกี่ยวกับแก๊งสารเตี้ยของพระเอกร่วมด้วยเหล่านักแสดงดังในบทสมาชิกของ Rainbow Taxi อาทิคิมอุยซองและจางยอกจินจาก Train to Busan แบยูรัมจาก Recall และเพียวเยจินจาก Our Blooming Youth รวมถึงซีรีส์ยังได้อียองเอที่คนไทยรู้จักกันดีจากแดจังกึมมาให้เสียงตัวละครลับของ Rainbow Taxi อีกด้วย Taxi Driver ไม่ใช่แค่ซีรีส์ล้างแค้นพล็อตเข้มเท่านั้น แต่ทุกเคสทุก EP ยังสะท้อนปัญหาสังคมในเกาหลี ตีแผ่มุมมืดในแบบไม่ยั้งมือ จนถูกใจผู้ชม ทำเรตติ้งทั่วเกาหลีไปแล้วสูงถึง 16%จนติดท็อป 3 ซีรีส์เรตติ้งสูงสุดในปี 2021 ทำให้ช่อง SBS อนุมัติสร้างซีซั่น 2 ในทันที และล่าสุดกำลังเดินหน้าสร้างซีซั่น 3 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากจะกวาดเรตติ้งแล้ว Taxi Driver ยังกวาดถึง 6 รางวัลจาก SBS Drama Awards 2021 รวมถึงสาขาใหญ่อย่างนักแสดงนำชายและนำหญิงยอดเยี่ยม นั่นก็คืออีแจฮุนและอีสมทำให้นี่คือซีรีส์เกาหลีระดับปรากฏการณ์ที่คุณไม่ควรพลาดแม้แต่ตอนเดียว เตรียมกดมิเตอร์ทวงคืนความยุติธรรมในซีรีส์สุดเข้มทุบสถิติเรตติ้งในเกาหลี Taxi Driver แท็กซี่ทวงแค้นปี1ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 22:30 น.เริ่มเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายนนี้ทาง MONO29